สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคนนะที่มาเบิ่งมาชม ทักทายสบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาบรรยากาศฝนตก ตกแฮงเติบ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละ น้ำเต็มไฮ่เต็มคันคัก นาเขาเจ้าก็สิได้ดำให้มันแล้วแล้วนะ เฮาก็หยุดพักอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ แล้วก็สิได้ดำต่ออีกสองเช้า ก็น่าจะแล้วแล้วบัดนี้ น้องเนยน้องนัชชาก็ขึ้นเถียงแล้ว ฝนตก โอ้
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
ตื่นแต่เช้าอยู่นี่
ตื่นแต่เช้า
น้องมาตื่นก่อนหมู่จ้ะ นี่แม่เฒ่า เอาแม่เฒ่าปลุกบ่ น้องเนยน่ะนอนแต่มันเว็นพุ้น ยังอันบ่ทันได้เมี้ยนเถียงปะลุงเอ้ย อันนี้ก็กล่องนม ตัวหนึ่งก็กล่องนั่นนี่ เห็นอยู่นกนะ ไปแล้วเนาะนกนะ นกเอี้ยงเสียแล้ว ทุ่งนา น้ำเต็มเบิดแถวไฮ่นา เขาเจ้าก็ผู้ยังบ่ทันได้แล้วก็เร่งมือลกกล้า อากาศหนาวตอนเช้าตื่นมาหนาวหนาว ฝนตกริน หมากสีดายังเป็นดอกไปเรื่อยๆ อยู่ หมากยังเป็นปุ่มอยู่ หน่อไม้เฮาเด้ ยาวแล้วหน่อไม้ มารอเบิ่งข้าวเนาะ ที่ดำไปแล้ว กำลังเขียว กำลังงามเด้อปีนี้ ใส่ปุ๋ยหลายกว่าทุกๆ ปีเนาะ ทุกปีกะ 7 สอบ 7 กระสอบ ปีนี้เกือบ 10 ปีนี้ 9 รวมทั้งเบิดที่ใส่กล้ากะประมาณ 10 นี่แหละ ไป ลงไปเบิ่งไฮ่นาไฮ่ใหญ่ ดอนป่าจิกนี่ บ่ดาวเพิ่นว่าสิเอาเชื้อเห็ดละโงกมาเทแถว ซื้อแบบเป็นขวดเด้ ดอนป่าจิกน้อย มีดอนนี่แหละ ที่เป็นป่าเนี่ย น้ำไหลทีบ บักหอยปะเนี่ย หอยหยังเนาะ หอยเชอรี่ หอยใหญ่ๆ คันแม่นบ่แม่นมื้อวันศีลนะเฮาเก็บเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันศีล เก็บบ่ได้ ข้าวนาปีนี้ โตงามโตขี้ร้าย ไฮ่นี้รถลมขนาด ป๊าด บักหอยเชอรี่หั้นนะพี่น้อง ป๊าด มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เบิ่งดู โอ้ กำป้ำอยู่ มากินอิหยัง กินหญ้าบ่ โอ้ ป๊าดโธ่ พี้ พี้ มีแต่หอยเชอรี่ หลายอีหลี พี่น้องเอ้ย กองๆ อยู่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ หากหอยหลาย หอยนะ เขาเก็บมาก็บ่เว้า เก็บไปนะ อย่ามัน แถวนี้ข้าวเฮาบ่อยากงามปานใด ไฮ่นี่ก็บ่อยากงามปานใดนี่ อยากเหลืองๆ นะ ไข่มันนะ หลายแท้ๆ กำลังเริ่มอยากแตกกอ นะ ใหญ่ ป๊าด มาเบิ่งทางพี้บาดนี่ กำป้ำอยู่ โอ้โถ โอ้ นี่แต่หน่วยใหญ่ๆ ถ้ามันเก็บก็ได้บักหลายนะ เต็มป่าเขาเลย ตามน้ำไหลนี่ มักอยู่ขนาดหอย แถวนี้กำลังเริ่ม กำลังม้าง กำลังเปลี่ยนหน้านา โอ้ย งามๆ เลยเด้อ ข้าวปีนี้ มันงามๆ นี่ เอ๊ะ กำลังแตกกอขึ้นมา ย่าอัดไว้น้ำนา บ่ได้เปิด แถวนี้มันห่างแฮงแถวนี้นะ แต่ก็เพื่อแตกกอเนาะ ລູກເຂີຍພໍ່ນ້ອງອິດ ເຂີຍຄົນກາງ ດຳນາ. ມັນຕຶງແຮງຫຼາຍເດ້ ປ່ຽນນ້ຳ. ລູກເຂີຍຄົນກາງ ພໍ່ນ້ອງອິດ ດຳນາ. ເຂົາເຈົ້າກໍເຮັດນາເດ້ປີນີ້. ຫາກໍໄດ້ຈັກໄຮ່ເນາະ ສອງ ສາມ ສີ່ໄຮ່ ຫ້າ ຫົກ ຫົກເຈັດໄຮ່. ດຳຜູ້ດຽວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມຍບໍ່ໄດ້ດຳນຳ. ເຮັດນາຜູ້ດຽວ ເຮັດກັບເມຍຢູ່ ແຕ່ເມຍບໍ່ໄດ້ດຳ. ແຖວນີ້ຫ່າງແຮງ ແຖວນີ້ ບໍ່ດາວໄດ້ດຳຫ່າງ. ບາງປີນະເຮົາດຳຫ່າງໆ ແຕ່ວ່າປີນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ດຳຫ່າງປານໃດ ມີແຕ່ບໍ່ດາວ ດຳຫ່າງແຮງ. ກັບຂຶ້ນເມືອກ່ອນບາດນີ້.
เถียงนาพ่อน้องดีด นี่ลาวก็สิมาเฮ็ดงานให้อยู่ ถ้าฝนตก สงสัยลาวบ่ได้มาแล้ว เถียงนาลาว ลาวบ่ได้นอนนำแล้วคุมื้อนี้ ลาวมานอนเถียงนาลาวแล้ว ยามเวียกยามงานลาวก็มีไปเฮ็ดซอย นอนเฝ้าเถียงนาลาว พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คนที่มาเบิ่งมาชม ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ซ้ำสิเอาน้ำนา ซ้ำสิดำอีก